แค่เบาๆนะคะซิกแซกข้อเท้าพอซิกแซกข้อเท้าเสร็จมันก็จะมาเป็นหมุน รอบตาตุ่มตามเข็มเน็บหมุนรอบตาตุ่มหมุนไปด้านหน้า เนี่ยทั้งสองมือเสร็จแล้วก็มาบีบใต้ตาตุ่ม บีบใต้ตาตุ่มให้เอาบริเวณ สันมือทางด้านนิ้วโป้งบีบและอุ้งมือบีบส่วนใหญ่ถ้านักศึกษาไม่เข้าใจ บริเวณตรงนี้มาโดนตาตุ่มนี่ค่ะเนินตรงนี้มาโดนตาตุ่มจะทำให้เจ็บมากถ้าบีบทับตาตุ่มแบบนี้จะเจ็บนะคะให้บีบใต้ตาตุ่มนี่ค่ะบีบใต้ตาตุ่ม พอบีบอย่างนี้เสร็จดึงเข้าหาตัวเองวิธีดึงจะไม่ดึงลงมาข้างล่างเราจะดึงแค่ ตรงร่องนี่ค่ะดึงแล้วก็บีบ บีบที่สุด บีบ เรียบร้อยแล้วก็มาเป็นลิโพ ลิโพก็ตั้ง เวลาตั้งให้ตั้งมือตรงส้นเท้าแล้วก็ทำมือเป็นเหมือนลิโพงอนิ้วลงตรงนี้มือจะไม่ออกแล้วก็มาดัน ดันบริเวณ ท้องน้อยและลำไส้ใหญ่สุดตรงแล้วก็งอถ้าขึ้นมาจากบริเวณตรงนี้มาทำอย่างนี้เจ็บ ส่วนใหญ่นักศึกษาจะมาทำถึงบริเวณตรงนี้เจ็บมากนะคะวิธีที่ถูกต้องจริงๆเราจะขึ้นไม่ถึง เราจะอ้อมมือนิดหนึ่งนี่ค่ะจะงอดัน เสร็จเรียบร้อยก็จะมาเป็น ตบส้นเท้า ตบส้นเท้าแล้วก็จะมาตบ ปลายเท้าก็คือตบศีรษะวิธีตบศีรษะจะไม่ตบธรรมดาเราจะกำนิ้วเนี่ยตบกำเฉพาะตรงนิ้วเท้า ตบกำแล้วก็จะมาโอ๋ใจ เทคนิคของการโอ๋ใจ เราก็จะบีบนี่ค่ะเอามือเราบีบ บีบบริเวณนี่ค่ะเราจะบีบตรงกระดูกไขสันหลังและก็แนวของ แขน นี่คือเสร็จของขั้นตอนใส่น้ำมันเราจะใช้เวลาอย่างน้อยอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีสำหรับขั้นตอนนี้